สบายดี วันนี้เราก็มาอยู่มหาวิทยาลัยสะหวันนะเขต วิทยาเขตหนองผือเนาะ
ความยุ่งยากหลาย
ตอนนี้เราก็
ความยุ่งยากหลายเนาะ
มา <laughs> มานั่งแปลงบทอยู่โรงเรียนเนาะ มีอันนี้คือเพื่อนชายเนาะคนหนึ่งชื่อลิปปซา
เพื่อนสาว
เพื่อนเพื่อนสาวบ่อันนี้คือปทุมมาคนงามที่สุดในห้อง <laughs> นี่คือลำพรแก้วดวงจันทร์ห้องจากผู้นี้เนาะความงามกำลังตั้งอกตั้งใจเฮ็ดบท
อืม
<laughs> อันนี้ก็เฮาก็ถ่ายไว้เนาะในวันที่สามสิบเอ็ดเดือนเดือน
เดือนแปด
เดือนแปด
ลงท้ายเดือนเนาะแปลงบดมีบดเดือนแล้วยังบ่ได้อยู่
สามสิบเอ็ดเดือนแปด เพื่อเฮาสิได้เอาไปลงกะมื้ออื่นเดือนเก้า
<laughs> เดือนเก้า
มื้ออื่นเดือนเก้าแปลงบทนี่ก็สิฮอดเดือนแล้วเนาะยังบ่แล้วจักเทื่อโอ้ยเห็นอาจารย์เห็นอันนี้ก็อยู่โรงเรียนเนาะกดเสียงมันก็สิหลายๆแหน่หน่อยหนึ่งอันนั้นก็คือหมู่ข้อยเนาะสองคนกำลังย่างล้มกันอยู่คันไดเนาะซื้อนางวันหน้ากับนาง
ยูทูบเบอร์มือใหม่
พิมพ์มาสอน
ว่ายูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์มือใหม่
เขากำลังโต้เถียงกันเรื่องเส้นบทเนาะ อันนี้คือวันหน้านะ
โอ้ยหัวหยังไง
คนขี้ร้ายที่สุดในห้องอันนี้นะ
มีค่อย
อืม
เจ้าต้องเอากล้องค่อยนะได้นะ
ฮะ บ่บ่ฟ้าวได้
บอ บ่ฟ้าวนะได้เขาสิเอากล้องค่อย
บ่เฮาสิเอาลง YouTube
เขาสิเอาลง TikTok
เฮาเลยสิเอาลง YouTube มันน่ะบ่ได้เห็นเบิดเลยในนี้นะเขาสิด่าจับกองอยู่หมุนติวติวติว
โอ้ยจักแม่นหยังยูทูบเบอร์นี่ก็บ่บ่ติดตามมันกล้องหมุนอยู่
ไปซื้ออัน
สมองย้อย
ไปซื้ออันมาหยังเกาะอันโอ้ยให้ให้ได้เงินก่อนเนาะยัง
ไว้อยู่ก็ปวดเพราะมันเนาะไอ้ประเทศปวดหา
กำลังกำลังเริ่มต้น มือใหม่เลย
เอาเชื่อเรา
อะไรไปพบกันบัดเอามือห้อง
อืม
ตอนนี้ก็สิเข้าห้องการแล้วเนาะ
เบอร์ ยูเบอร์เบอร์ยูเบอร์เบอร์
อยู่บ่เบอร์บ่แม่นยูทูบเบอร์
ยูเบอร์เบอร์
มันหมู่หมู่ค่อยมันเว้า
เบอร์เบอร์
มันเว้าว่าอยู่เบอร์เบอร์มันนะ
เบอร์เบอร์
บัดมื้อมื้อใดมื้อหนึ่งเขาสิประสบผลสำเร็จ
เออ เออคันค่อยประสบผลสำเร็จนี่ค่อยสิไปเยือนมันฮอดบ้านนาสัง
สิไปเยือน
อืม
ไปเยือนไปเยือน
เออสิไปเยือนมันฮอดบ้านนาสัง
เยอะ
เยือน
เยือน
ไปเยือนไปเยือนไปเยือน
โอ้
ต้องแปลคำศัพท์ด้วยเนาะหนังสือได้ถูกว่าห้องอะไรบ้าง
ตอนนี้ก็เป็นเวลาจักโมงแล้วเอ้ย
ยูทูบเบอร์โอ้ยละ
เบิ่งโมง
โอ้
ฉันเบิ่งโมงบ่ได้
โหละ
เบิ่งโมงนี่มันก็บังกล้อง เอาเอาเป็นว่าแล้วพบกันใหม่เนาะ
โชคดี
<laughs> โชคดีบ่ได้เอากล้อง
จักแม่งบ่ได้เห็นเลยเห็นบ่
อาจารย์ให้เราอยู่ใส่ปะอาจารย์ที่นี่
เดียว